มาเด้อจ้ะส้มตำรอบค่ำตำซั่ว แซ่บ กระเทียมสด เพื่อมีคนอยากนำ มามามา บ่ได้กิน หลายมื้อแล้วเด้นี่ ขาดอะไรก็ขาดได้แต่อย่าขาดส้มตำนะจ๊ะ ผักบุ้งนะ น้ำกระท่วมคักเนาะจ้ะเนาะ สงขลาหาดใหญ่ ละโตนเพิ่น ขอให้รอดปลอดภัยเด้อ ตำใส่บักเขือคืน คิดอยากก็เลยซื้อ ซื้อมาแต่ตลาด ที่เพิ่นสับ สับบักหุ่งสำเร็จไว้แล้วไหมคะ ชุดละสิบบาทได้บักกอกหน่วยหนึ่งบักนาวชิ้นหนึ่ง แล้วก็ มะเขือเทศสองพริกสามเฮาก็เอามาล้างก่อนล้างให้สะอาดแล้วเราก็เติม ทุกอย่างตามที่เราอยากใส่ว่าอยากใส่อะไรบ้าง แซ่บแซ่บ อยากนำบ่ อยากนำก็ไปซื้อเลย แค่นี้ล่ะ เดี๋ยวคนสิอยากกินนำ <laughs>